สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการเริ่มต้นที่จุดสบายสบายกับกระเจี๊ยบจิ๊บจิ๊บค่ะ ใน EP ที่ 29 มีชื่อตอนว่า ทุกขลาภคืออะไร เหมือนชมการแข่งขันฟุตบอล ระหว่างผีแดงกับหงแดง กำลังลุกขึ้นดีใจที่ฝ่ายที่ตนเชียร์เพิ่งทำประตูได้ แต่ขณะที่ยังดีใจไม่หาย เฮยังไม่ทันหุบ ก้นยังไม่ทันแตะเก้าอี้ แค่ชั่วไม่กี่วินาทีกลับถูกยิงประตูคืนเสียแล้ว หลายๆครั้งที่เรื่องดีๆมักจะตามมาด้วยเรื่องร้ายๆ บางคนได้ลาภแล้วก็ต้องเผชิญกับเคราะห์ร้ายในเวลาใกล้ๆกัน บางคนทำบุญใหญ่ แต่พอเดินทางกลับจากวัดก็รถคว่ำได้รับบาดเจ็บ ต้องนอนรักษาตัวในโรงพยาบาล เป็นเพราะอะไร หากการทำบุญบริสุทธิ์หมดจดทั้งก่อนทำ ขณะทำ และหลังทำ ย่อมไม่มีทางที่จะเกิดความทุกข์จากเคราะห์ร้ายที่เรียกว่าทุกขลาภแทรกแซงได้ค่ะ 1. ทุกขลาภแบบที่ 1 หากการทำบุญมีการทำบาปควบคู่ เช่น ฆ่าสัตว์ทำบุญ หรือทำบุญพร้อมกับเลี้ยงเหล้า หรือทำบุญมีมหรสพแล้วเปิดเสียงลำโพงดังมากจนรบกวนพระที่กำลังปฏิบัติธรรม แน่นอนว่าการทำบุญด้วยเจตนาบริสุทธิ์นั้นก็ยังได้บุญอยู่ แต่เวลาที่บุญส่งผลก็จะทำให้มีผลบาปติดพ่วงมาด้วยพร้อมกันหรือไล่เลี่ยกัน ซึ่งแม้ทุกข์ในลักษณะนี้มักจะมีปริมาณน้อยกว่าปริมาณของลาภ แต่เราคงอยากให้มีแต่ลาภล้วนๆค่ะ ไม่ต้องมีของแถมที่ไม่พึงประสงค์ให้เสียความรู้สึก เสียกำลังใจในการทำความดี 2. ทุกขลาภแบบที่ 2 อีกแบบคือ เมื่อบุคคลใดที่ปกติไม่ค่อยได้ทำบุญ แต่ครั้งใดทำบุญใหญ่เช่น นายก เคยทุบหัวปลาตัวใหญ่ในอดีตหลายปี และลืมไปนานแล้ว ต่อมาวันหนึ่ง เกิดศรัทธาต่อวัดใดวัดหนึ่ง เพราะเห็นพระตั้งใจภาวนา ปฏิบัติเคร่งครัด แต่ไม่มีศาลาอเนกประสงค์ ก็เลยตัดใจบริจาคเงินที่สะสมไว้ มาสร้างศาลาถวายวัดหลังหนึ่ง พอถวายเสร็จแล้ว เวลากรวดน้ำไม่ได้นึกอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรที่ลืมไปแล้วนั้น ระหว่างขับรถเดินทางกลับ ก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุ ทำให้บาดเจ็บจนศีรษะถูกกระทบกระเทือนอย่างแรง เรื่องลักษณะนี้มีเกิดขึ้นให้เห็นเป็นข่าวบ่อยๆ สาเหตุก็คือ เวลาทำบุญใหญ่ เจ้ากรรมนายเวรก็จะเห็นว่าเรามีบุญแล้ว เหมือนเจ้าหนี้เห็นเราได้เงินก้อนใหญ่ เห็นช่องที่จะเรียกหนี้คืนได้ ก็จะมารุมทวงหนี้ทันที ถ้าเราไม่ให้บุญเพื่อใช้หนี้กรรมคืน ก็อาจจะต้องใช้คืนด้วยวิธีอื่น ตามรูปแบบของกรรมที่เคยกระทำมาค่ะ 3. ทุกขลาภแบบที่ 3 ทรัพย์ที่ยังไม่ถึงคิวจะได้ เช่น การขอหวย บางครั้งก็ติดตามมาด้วยทุกขลาภ เพราะถ้าอันที่จริงแล้วบุคคลนั้นยังไม่ถึงคิวที่จะได้รับเงินก้อนนั้น แต่ใช้วิธีลัดด้วยการเสาะหาเลข ก็เป็นเหมือนดั่งการบ่มผลไม้ที่ยังไม่แก่จัด ย่อมสุกแบบมีรสเปรี้ยวปน สมมุติได้รับเลขเด็ดมาจากการไปอ้อนวอนขอความช่วยเหลือต่อเทพที่มีอำนาจพิเศษ สามารถรู้ได้ว่างวดนั้นจะออกเลขอะไร แล้วท่านได้ช่วยบอกใบ้ผ่านมาทางความฝัน หรือทางใดทางหนึ่ง พอไปซื้อหวยถูกได้เงินมาก้อนหนึ่ง แต่เนื่องจากว่ายังไม่ถึงเวลาที่บุญจะส่งผลให้ได้ใช้ทรัพย์เพื่อความสุขอย่างแท้จริงนั้น เมื่อได้เงินมาแล้ว ก็จะต้องมีเรื่องร้อนๆ หรืออุบัติเหตุให้เกิดการเสียเงินเสียทอง หรือมีเรื่องให้จำเป็นต้องใช้เงินไปในทางก่อปัญหา แล้วก็จะมีทุกข์ตามมาจากการใช้เงินนั้น ก็ถือว่าเป็นทุกขลาภอีกแบบหนึ่ง ตรงกันข้ามกับบางคนที่หยิบลอตเตอรี่แบบสุ่มๆ หรือถูกคนขายคะยั้นคะยอ เชียร์ให้เอาใบนั้นใบนี้ หรือซื้อเพราะความสงสารคนขาย ทั้งๆที่ก็ไม่ได้มีเลขเด็ดแต่อย่างใด แล้วก็เกิดถูกรางวัลใหญ่จริงๆ ลักษณะนั้นคือ ถึงเวลาของบุญใหญ่ในชาติก่อนๆได้คิวส่งผลจริง ก็จะไม่มีทุกขลาภตามมาค่ะ สำหรับบางคนแล้ว พอถูกรางวัลใหญ่แล้วเงินก็อาจหมดสิ้นไปได้ในเวลาเพียงไม่กี่ปี เพราะไม่ได้แบ่งเงินส่วนหนึ่งไปสร้างบุญต่อ จึงถูกกรรมในลำดับถัดๆไป จากที่เคยผิดศีลข้ออทินนาทานา การลักขโมยคดโกง ตั้งแต่ในหลายๆชาติในอดีตที่จ้องรอคิวอยู่เข้าเล่นงานเข้า ทำให้ลาภก้อนใหญ่เช่นลอตเตอรี่รางวัลที่1นั้นหมดไปโดยเร็ว ทำนองสามล้อถูกหวย รวยไม่นาน แล้วก็ต้องกลับมาลำบากยากจนอีก เพราะฉะนั้นการทำบุญขอให้ทำอย่างบริสุทธิ์ ปราศจากสุราและการฆ่าสัตว์ เมื่อทำแล้วก็ไม่ลืมที่จะอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรที่กำลังมาถึง หรือมาถึงแล้ว ไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดจากทุกภพทุกชาติ เพราะบุญที่เราได้รับจากครั้งเดียว คงไม่มากเพียงพอที่จะรองรับเจ้ากรรมนายเวรจำนวนมหาศาล จากอดีตนับแสนนับล้านชาติได้หมด เหมือนการเคลียร์หนี้ เมื่อมีเงินจำกัด เราก็ต้องเลือกเคลียร์หนี้ที่ครบกำหนดชำระแล้วก่อนนะคะ ค่ะ และเจี๊ยบก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่านในการสั่งสมบุญทั้งทาน ศีล และภาวนา ก็ขอให้บุญกุศลที่ได้ทำมาถึงแก่เทวดาประจำตัว และเจ้ากรรมนายเวรที่มาถึงแล้วหรือกำลังจะมาถึงในอันใกล้นี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีชีวิตที่มีความสุข สบายกาย สบายใจ เจอแต่สิ่งที่ดีๆในทุกๆวันค่ะ แล้ววันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ